มีความเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องประชาชนที่อาจจะได้รับผลกระทบจากการที่จะมีการรักษาความปลอดภัยต่างๆนะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนนั้น ได้รับผลกระทบน้อยที่สุดนะครับแล้วก็ยังอยากจะฝากไปว่าในส่วนของผู้ที่จะมาชุมนุมเองนะครับผมได้นำเรียนไปแล้วว่าในขณะนี้รัฐบาลได้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครครับเพราะฉะนั้นแล้วอะไรที่เป็นสิ่งที่เป็นข้อห้ามนะครับตามข้อกำหนดต่างๆหรือว่าเป็นการฝ่าฝืนคำสั่งของ พนักงานเจ้าหน้าที่ต่างๆเพราะตรงนี้คือขอให้ไปศึกษากฎหมายให้ดีนะครับเพราะว่าเธอถูกดำเนินคดีไปแล้วก็คงจะไม่สามารถที่จะย้อนหลังกลับไปได้นะครับมีคำถามไหมครับ
ก่อนที่จะมีการชุมนุมเย็นนี้ครับทาง
การวางกำลังนะครับตั้งแต่ช่วงเช้าวันนี้ครับ
แกนนำที่บอกว่าผู้ชุมนุมยี่สิบกว่าคนที่บอกว่ามีการจับตัวไปถูกนำตัวไปไว้ที่ไหน แล้วก็มีหลักๆเนี่ยใครบ้างพอจะเปิดเผยได้ไหม
ครับแกนนำที่ถูกควบคุมตัวไปนะครับขณะนี้ถูกนำส่งพนักงานสอบสวน นะครับที่สถานควบคุมที่กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่ง นะครับที่ปทุมธานีครับ
เบื้องต้นถูก กี่ข้อหาคะข้อหาอะไรบ้างคะที่โดนจับ เมื่อช่วงเช้า
หลักๆก็จะเป็นการฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินครับ ส่วนข้อหาอื่นก็คงจะต้องมีการสอบสวนต่อไปครับ
ครับเรียนเรียนเพิ่มเติมนะครับสิ่งที่ท่านท่านปิยะหมายความว่า
แยกราชประสงค์เย็นนี้นะครับ ถ้ามีการ ชุมนุมหรือมีผู้ชุมนุมนะครับหรือว่ามีการพยายามชุมนุม นะครับเราอยากจะเตือนว่าการ ชุมนุมหรือการรวมตัวกันตั้งแต่ห้าคนขึ้นไปนะครับเป็นความผิดตามกฎหมาย นะครับพึงหลีกเลี่ยง นะครับเพราะว่าถ้าท่านดำเนินการเนี่ยก็จะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย นะครับแต่ถ้ามีการฝ่าฝืน นะครับและอาจจะทำให้มีผลกระทบต่อการจราจร นะครับอยากจะฝากพี่น้องประชาชนที่มี ธุระที่แถวนั้นนะครับพึงหลีกเลี่ยงนะครับการไปที่บริเวณนั้น ในช่วงเวลาตั้งแต่สี่โมงเย็นถึงประมาณสัก สี่ทุ่มนะครับ
เมื่อเช้านี้ที่เป็นพื้นที่ชุมนุมเดิมก็คือรอบทำเนียบตอนนี้ณตอนนี้ค่ะช่วงเช้าเส้นไหนที่กลับมาใช้งานได้เส้นไหนยังใช้งานไม่ได้อยู่
ในเบื้องต้นนะครับพื้นที่โดยรอบทำเนียบนะครับในขณะนี้ ผู้ชุมนุมได้ถูกควบคุมเรียบร้อยหมดแล้วนะครับไม่มีผู้ชุมนุมหลงเหลืออยู่นะครับยังเหลือสิ่งปลูกสร้างบางอย่าง นะครับเช่นเต็นท์นะครับแล้วก็รถประกอบอาหาร นะครับแล้วก็รถสุขาหรือรถยนต์อีกหลายอย่างนะครับอยู่ระหว่างการเคลื่อนย้าย นะครับก็คาดว่าก่อนเที่ยงวันนี้นะครับเราสามารถเคลื่อนย้ายทั้งหมด เข้าสู่ภาวะปกติได้นะครับแต่ในขณะนี้นะครับบริเวณโดยรอบทำเนียบรัฐบาลเนี่ยสามารถเดินทางมาทำงานมาประกอบธุรกิจได้ครับ
เรียนเรียนถามท่านกฤษณะครับว่ามีตัวเลขที่ชัดเจนไหมครับว่าที่ผู้ชุมนุมและท่านแกนนำจำนวนเท่าไหร่
ยี่สิบกว่ารายครับ
ส่งตัวไปภาคหนึ่งหมดเลยใช่ไหมครับ
ก็ตามที่ท่านท่านรองปิยะได้นำเรียนนะครับ ก็ยังอยู่ในระหว่างกระบวนการสอบสวน โอเคนะครับขอบคุณมากครับเดี๋ยววันนี้ถ้าจะมีการแถลงข่าวหรือจะมีการอัปเดตอะไรจะ เรียนสื่อมวลชนให้ทราบล่วงหน้านะครับ พอที่จะสามารถเดินทางไปได้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ